ตายแล้วอ่ะมาลองดู ได้ลองคิดแล้วเนี่ยครับมีประโยชน์แล้วตราบใดที่เธอยังลองคิดไปแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์เสมอ แต่ว่านะครับเริ่มนี้10ลูกบาศก์เมตรของ อากาศ ยังไงต้องเขียนสังเกตพี่จะบอกเธอเสมอว่าให้เขียนข้างล่างก่อนเสมอ เพราะมันจะต้องตัดกันได้ จะไปเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นลูกบาศก์เมตรเป็นอะไรดีเป็นลิตรดีกว่าเพราะว่าลิตรมันเข้าสู่โมง่ายลิตรอากาศยังอากาศอยู่นะ เสร็จปั๊บ บางคนกังวลตัวเลขอุ้ยใส่ก่อน1ลูกบาศก์เมตรเป็น 1,000 ลิตร มาถึงลิตรอากาศแล้ว เฮ้ย ลิตรอากาศเหมือนเดิมไม่ต้องคิดอะไรมากมันต้องเหมือนกับข้างบน กลายเป็นอะไรดีกลายเป็นลิตร SO2 เลยเพราะว่าเขาให้มานี่เป็นเทียบโดยปริมาตรเห็นไหม อ๋อรู้แล้วอันนี้10กำลัง6นะ ได้เป็นอันนี้ 5.6 กลายเป็นลิตรของ SO2 เลยเห็นไหมเนี่ยตัดกันไป3ได้2 factor แล้ว เสร็จแล้วลิตรอันนี้โยงมาเป็นอะไรครับ กลายเป็นโมของ SO2 เพื่ออะไรครับลิตรเป็นโมแล้วโมจะได้ไปเป็นกรัมไง แต่เขาถามเป็นมิลลิกรัมเดี๋ยวอีก factor หนึ่ง1โม64กรัม แล้วก็ต่ออีก1กรัมเท่ากับ มิลลิกรัม 1,000 มิลลิกรัม ใช้10กำลัง3แล้วกันเนาะ เนี่ยกี่ factor ครับ1 2 3 4 5 factor อย่างเงี้ย ประมาณนี้ข้อสอบ มันคงไม่ออกมา2 factor ให้เธอทำหรอกนะ แหมเนี่ย เห็นภาพยัง มันต้องค่อยๆจินตนาการไปทีละขั้น แต่จริงๆเลขก็ไม่ยากนะตัดกันได้หมดเลยเนี่ย10กำลัง6กับ10กำลัง3 1,000อ๋อตัดหมดเกลี้ยงเลยนี่ อันนี้ตัดกับนี่ตัดหมดเลย 5.6 กับ2ที่เป็น4ได้ 2.5 หารเข้าไปปุ๊บได้128 มิลลิกรัมมั้ง ใช่ปะ ตัดมา อันล่างทำเองได้แล้วเหมือนกันเป๊ะเลย ฝึกเขียนครับฝึกเขียน NO2 เหมือนเดิมเลยทีนี้ step เดิมทุกอย่าง แค่เปลี่ยนจาก ppm เป็น ppb ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดตรงนี้เป็น10กำลัง9เท่านั้นเอง ทำได้แล้วเนาะ NO2 ทำได้เนาะ
ก็วิธีเดิมครับ
วิธีเดิมแต่ตรงนี้มันไม่ใช่ ppm ตรงนี้เป็น ppb
แค่เป็น
แล้วทุกอย่างก็ step ปุ๊บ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 เหมือนเดิม 9.2 ป่ะ คิดออกมาแล้วตรงนี้จะได้ประมาณ 9.2 มิลลิกรัม NO2 นะแต่ก็ step เดิมมานะปึ๊บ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 มาเลยนะ อ่ะข้อ3ลองดูครับเริ่มคล่องแล้วเริ่มทำเป็นแล้ว ต้องรีบฝึก แล้วพอเป็นแล้วนะครับ อย่ากลับไปใช้เป็นแต่ยางนะ เป็นวันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าลืมนะถ้าเราไม่ทยอยใช้ไปเรื่อยๆมันใช้ประจำ นี่เริ่มยังไงดีข้อ3เธอต้องเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นด้วยตัวเองด้วย
1.2
เริ่มยังไง 1.2 กรัมของ
น้
ปรอทใน 20 ลูกบาศก์เมตรน้ำ นะ แล้วไปยังไงให้มันกลายเป็น ppb ได้ ppb ต้องหน่วยเหมือนกันจากกรัมหรือจะลูกบาศก์เมตรก็ว่าไป
พี่ฟุกทำไม20ลูกบาศก์เมตรน้ำอะ
ก็มัน1ชั่วโมงเหมือนกันอะ ชั่วโมงหนึ่งเท่ากันก็ใช้เทียบกันได้ อาจจะเริ่มต้นตรงนี้ก็ ใน1ชั่วโมง เนี่ย อย่างนี้หมดข้อคารหาละอ๋อ1ชั่วโมงเว้ยอย่างนี้ เรามีที่มาที่ไป ทีนี้ข้อนี้ก็ทำได้2แบบข้อนี้โจทย์ไม่รัดกุมเนาะ เราจะทำเป็น ppm หรือ ppb ล่ะเอ้ยเราจะทำเป็น ppb เนี่ยแบบกรัมหรือแบบปริมาตร แบบกรัมดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นปริมาตรเนี่ย เปลี่ยนปรอทเป็นปริมาตรเปลี่ยนได้มา เปลี่ยนยังไงอะเนาะ งั้นเราเปลี่ยนน้ำเป็นกรัมง่ายกว่า1ลูกบาศก์เมตรน้ำกี่กิโลกรัมครับ แต่ มันคือ10กำลัง6กรัมนะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็จบแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้นะมันก็จบเลยแต่ถ้าเราไม่รู้เราเปลี่ยนลูกบาศก์เมตรเป็นลิตรก่อน ลิตรแล้วค่อยเป็นลูกบาศก์เซนลูกบาศก์เซนค่อยมาเป็น กรัมก็ได้แต่อย่างนี้เรารู้ได้เลยแต่ว่าอุ้ยงี้พี่ใช้วิธีไหน
ได้คำตอบแล้ว
ก็คำตอบเลยอย่างนี้ แต่ว่าอย่าเพิ่งคำตอบก็ยังไม่เชิงเพราะว่า คำตอบนั้นเป็น ppb อ่ะ ทำไงครับ
ก็คูณ10อัน1ส่วน10อัน
ตัวนี้จะกลายเป็นอะไรครับ อยู่ดีคูณเข้าไปได้ไงค่าเปลี่ยน อ่ะคิดออกมาก่อนตรงนี้เป็นอะไรครับ เราต้องทำให้ ข้างล่างเป็น10กำลัง9ให้ได้ เธอก็คิดออกมาก่อนก็ได้ก้อนนี้หรือไม่เธอก็แปลงร่างนี้10กำลัง3 10กำลัง3ค่าจะไม่เพี้ยนถูกไหม แล้วไอ้เทอมนี้เธอทำไมครับ
รวม
ตัดทิ้งเขียนเป็น P P B แทน เทอมนี้จับลงกันเป็น10กำลัง9ตัดทิ้งปุ๊บคำตอบอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ กลายเป็น 1,200 หาร 20 1,200 หาร 20 ได้60ถูกไหมครับ60 ppb นี่คือการแปลงเศษส่วน งงไหมครับ คือพี่พูดไม่งงหรอกมันก็อ๋อก็คูณบนล่างค่าไม่เปลี่ยนพอทำเองปุ๊บไปไงต่อวะ อันนี้มันเป็นประสบการณ์จริงๆทำบ่อยๆแล้วเธอจะเก่งนะครับ แต่ซึมซับจากวิธีการของพี่ไปเนี่ย แล้วเธอจะไม่ช้า แต่ถ้าเธอซึมซับ เธอต้องมีที่ซึมซับอะไม่งั้นมันไม่มีหลักการ มาลองดูต่อมาเศษส่วนโมลครับ เศษส่วนโมลเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดี ที่อาจารย์ชอบเอามาเล่นในโรงเรียนเธอนั่นแหละแต่ไม่ค่อยออกข้อสอบ เข้ามหาลัยเท่าไหร่ แต่ไม่แน่หลังๆอาจจะออกก็ได้เศษส่วนโมลจะไม่ต้องใช้ unit conversion เท่าไหร่นะเพราะว่า มันใช้การบวกลบ unit conversion คือการคูณเข้าไปใช่ไหม ถ้าเมื่อไหร่มีการบวกลบ unit conversion จะไม่ดีพี่จะไม่แนะนำให้ใช้ เรื่องไหนก็ตามที่มีการบวกลบอย่าใช้ unit con เพราะ unit con มันไปแล้วมันติด แต่เมื่อข้อไหนที่ไม่มีการบวกลบเลยคุณ unit con ให้จบไปเลยครับบรรทัดเดียวออก เศษส่วนโมลคืออะไรรู้จักก่อน mole fraction นะครับเศษส่วนโมลของ เขาใช้ตัวย่อคือ xi สมมุติว่า xi ก็หมายถึงยกตัวอย่างอย่างนี้ดีกว่า พี่มีอะไรดีเอทานอลและเมทานอลก็ได้ C2H5OH ตัวเนี้ย1โมล นะแล้วก็มีน้ำ อยู่9โมลอย่างนี้ โมลรวมเป็นเท่าไหร่ครับ รวมคือ10โมลถูกไหม งั้นเศษส่วนโมลของเมทานอลก็ใช้ตัวย่อเป็น x นะ x แล้วก็ห้อยของตัวนั้นเท่ากับ1ส่วน10ไง ถ้าเกิดเศษส่วนโมลของน้ำก็เท่ากับ9ส่วน10ยากไหมครับอย่างนี้ เศษส่วนโมลของอะไรก็เอาตัวนั้นหารด้วยโมลรวม ในระบบ ถ้ามี3อย่างก็รวม3อย่าง ข้อสังเกตสำคัญก็คือเศษส่วนโมลของทุกๆตัวบวกกันแล้วต้องเป็น1ถูกต้องเพราะมันรวมกันแล้วต้องเป็น1อยู่แล้ว เพราะมันหารด้วยตัวรวมไง งั้นเข้าใจคำว่าเศษส่วนโมลแล้วนะครับ โมลตัวนั้นหารด้วยโมลรวมนั่นเองความหมาย โมลสารนั้น หารโมล รวม ดูเหมือนง่ายโอ้ก็ง่ายเลยไม่มีอะไรเลย ลองมาดูในข้อสอบซะก่อน เราจะรู้ว่า เขาก็ยังทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากได้ นะครับ แต่มันก็